สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคนครับผมทางไกลทางไกลพี่น้องเฮา เนาะครับเนาะ กลับมานำเลื่อยกันแห้งพี่น้องเอาอีกแล้วฝนตกเหนือพุ่นอีกแล้ว มองบ่าวแอฟู่อีกแล้วเลยพี่น้องขนาดมองใหญ่ได้นี่ <laughs> โอ้ยเลือกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มามือใดก็สิเต็มเต็มแล้วใครแต่บ่จมพี่น้องเอาเสื่องไว้ก่อน สิเอาขึ้นก็คือหาปลาฮะจังไหนก็มามีมาเปลี่ยนดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนายก็ขึ้นมาขามเบ็ดครับมื้อวานนี่ สองเพียกว่าซั่นว่า บ่าวแอลงมาต่อม่องครับมื้อวานนี่ ขามเบ็ดพร้อมพี่น้องแนวตักบ่าวแอเอาลงมาพร้อมหา แหกมันปลาใหญ่ให้พี่น้องมื้อนี้ปลาเบ็ดฮะรุ่นกันพี่น้องทั้งจันทั้งเบ็ดครบสูตร อย่างละนิดละหน่อยแต่ม่องนี่ตีพี่น้อง เป็นจังใดมองกับบ่าวแอใส่ขวงไว้นะพี่น้อง นี่สิได้หูดไว้บ่พี่น้อง โอ้ ย่านแต่เสือกขาดนะพี่น้อง แห้งหลาย น้ำมันแห้งเนาะ อึ๊บนะบ่าวแอขะเรือกันพี่น้องขะน้ำออกจากเรือกัน โอ้ เป็นจังใดบ่ของบ่าวแอพี่น้อง คือเลือดคือไหลเบิดเถอะเนาะ เบิดแล้วพี่น้องย้ายออกมาว่านนี่มองก็ได้ เก็บกู้กันอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย จะเป็นแนวใด กู้มองก่อนพี่น้องเขาพยายามจัน เพราะว่าเบิ่งของบ่าวแอนี่ จักว่าไปจังใดไล่ใด <laughs> ขาดไปเอาเบิดเอาโลด จังว่าวันนี้ จะบดเสียพี่น้อง ยังไงก็เอาจังท่านพี่น้อง เกาะงานใดเนาะบัดนี้ เกาะตรงกลางหมดพี่น้อง โอ้บ่ได้พี่น้องเอาขึ้นทั้งหินนี่ละรถ เกาะกลางพี่น้องเพราะว่าไหลแห้ง ขออนุญาตว่างงอนนี่เด้อ ยังเด้อครับพี่น้อง เอาเลยเด้อพี่น้อง ม้วนเลย บ่ผ่านเลย ใหม่ออกมาเด้พี่น้องไหล ใครจะยังอยู่ พันปลาใหญ่ให้จักโตเลยบ่ กดลงมาก็ได้ โอ้ยเอามาต่อเมื่อวานนี่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ได้ เก็บกู้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ หลุดไปสักก้อน น้ำแห้งโพดพี่น้อง ใครแต่ว่าบ่ขาด <laughs> ขาดนิดเบิดเลยล่ะพี่น้องเอ้ย สามารถ มองกันหลายตอนต่อกันเด้อยากเด้บัดนี้พี่น้อง น้ำนิ่งๆอะใครอยู่เด้ เสร็จละ เอาไม้ลงมาแล้ว โอ้ยบ่ต้องว่ามาได้กูแล้ว ฝนตกแน่ก็มาน้ำพี่น้องลวงลวงรถได้น้ำก็ได้ เอ้ยนิ่งๆกันได้ปลามือเดียวนึงพี่น้อง น้ำมาซ้ำ ท่านได้หมานป่าอีกซ้ำนะ เอาละพี่น้อง รอเบิ่งว่าสิออกจากกันได้บ่ โอ้มันเกาะกันอยู่ มีให้จักโตกับไข่เนาะ <laughs> กลุ่มคาอัน กูนี่นะพี่น้อง จังบ่บัดนี้เจ้า ทักใส่กันดีขนาดเด้ย่านแต่ออกมองนี่พี่น้องซ้ำตากันจนว่า จากอันจุดใดเป็นจุดใด นะล่อน้ำอ่อนละพี่น้องบัดนี้น้ำเลื่อยก็ได้ คาดว่าบ่มีฟ้ามีฝนก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็ คงจะโอแล้วล่ะ หลุดไปพร้อมกันเลย เฝ้ามาเด้อคอนใหม่ก็ได้ ฟูอยู่เทิงพี่ได้พี่น้องน้ำพัด แห้งก็ได้มองก็ได้ ลอยอยู่เทิงพี่เบิด ให้เต็มไม้ใหญ่บ่มา ก็เอา เกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ยเกือบบ่ได้มองขึ้น ตอนนี้เก็บกู้เรียบร้อยครับมอง โอ้ยพี่น้อง18 เส้น เพิ่นมาพันจังใดบ่วันตายอยู่เลยพี่น้อง เพิ่นมาถึกน้ำไหลป้านอันคาบอันเอ็นอยู่พี่น้องควงล่ำอยู่เลย โอ้ย ปลาน้อยมาสูงเด้พี่น้อง บอนพุ่นละครับมองจะค่อยได้มาลุ้นกัน นี่ก็สิพุ่นละไปเบิ่งจันพี่น้อง เบิ่งจันยังค่อย มายามเบ็ด ยามเบ็ดยามรอบเฮากันพี่น้องบัดนี้โอ้ย โอ้ฝนนี่ก็ว่าสิออกคือสิบ่ออกบ่พี่น้อง ครึ้มมาอีกแล้ว แต่ว่าฝนตกมากก็สบายได้พี่น้องเพราะว่ามันยังยางบ่ได้กรีด แต่เบาเอกก็ เข้าลูกม่องไว้พี่น้อง ได้สองตอนแล้วแต่ว่าพันได้สาวอยู่ เข้าลูกม่องไว้ สิย้ายลงมันนอก มาลันสักที่ เพิ่นบ่เคยลันแต่ว่านักขี้ตมได้พี่น้องเบาเอดึง มวนนั่นก็ต้องขี้ตุ่ม แต่ว่าขี้ตมยังซีกุ้งเด้พี่น้องเนาะเคยได้กุ้งนะ บ่สั่นกันลันตัว บ่สั่นก็ขี้ตมเขาคือว่าล่ะเนาะน้อง ลาแล้วครับช่วงนี้ปลาจันก็ได้ จันก็ โละเละโละเละเบิดแล้วโอ้ยนักขี้ตมพี่น้อง หามีป่าให้ฉันเด้ สงสัยขี้ตมนี่วะพี่น้อง โอ้โอ้ย ประตูเปิด ใส่ละคำเป็นป่าแล้วขี้ตมเขาอีหลีพี่น้อง ใส่หยกเบิ่งดีๆก่อนหามีกุ้ง โอ้ บ่มีพี่น้องกุ้งก็ได้ โอ้จันก็อ่อนเละหมดแล้ว เดี๋ยวกบปากลงพี่น้อง โอ้ นัก โอ้ยจันก็มีให้จักตัวเด้อเถอะลันก็ได้พี่น้อง คืออะไรเว้ย อีหยังฉันนี่ จันเก่าบ่พี่น้อง โอ้ มันบ่อยากลงละแม่ แบบนี้ นั่นอีหลีหรือนั่นอีเลนโอ้ จังไดเนาะพี่น้อง ส่งมีอยู่พี่น้องลึกๆอยู่ ส่งมีโอ้ย ห้างแดง บ่ใหญ่ปานใด มื้อนั้นตีใส่4 โลนะ โอ้ มาแล้ว นี่นะ คือควงได้ดีแท้ พี่น้อง คือควงได้ดีแท้ มาแล้วพี่น้องมาแล้วห้างแดง สองหลังบัดนี้พี่น้องยังดีอยู่ครับไอ้กดข้างตัวหนึ่ง ได้กดข้างตัวหนึ่ง โอ้ปลาตีเต้าข้าเจ้าคุณพี่น้อง ได้อีกแล้ว คือมานเถอะ อันนี้ก็โบราณอยู่พี่น้อง ทางนั้นก็โบราณโอ้มานแล้วพี่น้องปลาตีเต้าพระเจ้า ขึ้นไปยามเบ็ดบัดนี้พี่น้อง แล้วก็ขึ้นบ้าน หาเลือดไปเขาป่าสัก โอ้ถ้าน้ำเลื่อยบ่มากก็ได้รุ่นแล้วครับมองไงก็ได้ ยามเบ็ดกันพี่น้องมีพอโตบ่ มานเห็นบ่ เจ้าก็ปล่อยเต้ามาอีกเลยพี่น้องเอ้ย จักแนวใดเด้อ ป่าบ่พี่น้อง โอ้แม่นแท้ๆ โอ้ ป่าเอียงพี่น้อง หมุนอยู่พุ่น พุ่น โอ้แป๊บแป๊บแป๊บอยู่พี่น้อง โอ้ โอ้ มาแล้วโดดจวกจวกมาแล้วพี่น้อง โอ้ยปลาคบพี่น้อง ปลาคบปลาคบ โอ้ยสายจังหมดเลย ตายเลยพี่น้อง ถึกน้ำไหลๆ เจ้าปล่อยอันเต่ามาพี่น้องสิลบให้พระเจ้าได้ไหม ปล่อยมาจังไดนี้ไหลหลังมาจังได คุณ ตามเบ็ดพี่น้องเอ้ย ลบให้พระเจ้ากันพี่น้อง ยามไปแล้วมาเกาะเพียกเบ็ดอีก ไปบัดนี้พี่น้อง ผ่านไปแล้วเด้ ยามแล้วบัดนี้ แต่ว่าสิได้กันอยู่สุคนอยู่ตัวนี่พี่น้องเพราะว่าสองมือว่านี่เพิ่น พากันลงมาเศร้าลงแรงไหมครับสามลำสี่ลำไหมเรือไหม นี่ก็ขึ้นไปเมื่อกี้นี่นะก่อนหน้านั้นก็สองลำไหมพี่น้องแต่เศร้าเหียบ่แอลงมา หลุมเบ็ดบ่แอมกันนะหลังแรกก็มันเลยพี่น้อง แมนบ่พี่น้องโอ้ยไม่โอ้ย สาดีใจวัดพี่น้องขั้นที่ดีอยู่ ไม่จังได มาเฮ็ดให้คืออุบาทเว้ย ของแท้แท้นะเนาะพี่น้อง โอ้เกาะติพี่น้อง บ้า เกาะยังเนาะพี่น้องปึ๊บโอ้ตบหลด อาดเลยพี่น้อง พันใหม่ฮะ เหงื่อกระหล่อนนะปลาบติดให้มันนี่นะพี่น้อง ไอตัวเดียว นี่หลังสุดท้ายนี่บ่ โอ้ยหลังสุดท้ายเปล่าเลยพี่น้อง ตัวเดียวตัวเดียวเอ๋อจังได้คำมือนี่คำมันเราได้ครับได้ห้างแดงเนาะครับเนาะได้ประคบ เปลี่ยนลูกมะเดื่อกันพี่น้อง ลูกมะเดื่อ ลูกมะเดื่อนี่ก็หายากเด้ ว่ารุ่นปลาออดอยู่พี่น้อง รุ่นบ่ขึ้นได้ปลาออด เอาหาเพิ่นกินยามมื้อเว้นเนาะพี่น้อง บ่กินยามคืนก็ได้ หลัง หลังนี่เป็นขั้นหยังนี่ ขาด ของหมูคู่เอาอีละ อึ๊บ สองตัวพอได้ต้มยำพอได้ค่าน้ำมันพี่น้องหางแดงอันนี้ก็สิ ขายบ่ได้ดอกครับเพราะเพิ่นตายแล้วตายมันบ่สดนะครับเนาะดินคือจังนี่นะโอเคครับ ถึงลูกค้าก็บ่เป็นหยังอันนี้ก็คือถ้าตายแล้วก็ผิดสังเกตแน่โดนแน่ก็บ่ได้ขายพี่น้องเอาไว้อยู่ไว้กินเนาะครับเนาะ ถ้าขายไปมันเสียศักดิ์ศรีเฮาพี่น้องเสียชื่อเสียงเนาะครับเนาะเอาสดๆจังซี่เลยพี่น้องตอนฝากพี่น้องสุผู้สุคนครับผมคลิปหน้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ